สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใส่ชุดนักเรียนแล้วมันจะตายหรือ มาร์ค พิทบูลทนไม่ไหว อัดคลิปเดือด ซัดปมชุดนักเรียน ลั่นถึงเด็กเปรต มาร์ค พิทบูลออกมาอัดคลิปเดือด ซัดเด็กเปรต ถึงการใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนที่กำลังมีประเด็นดราม่าในตอนนี้ มาร์ค พิทบูลได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok at sign พิทบูลมาร์คระบุถึงการใส่ชุดนักเรียนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในสังคมในตอนนี้ ระบุว่า การมีชุดนักเรียนมันเป็นยังไง มันจะตายหรือไง ชุดนักเรียนมันคือความเท่าเทียม ไม่ใช่การกดขี่ ทุกคนใส่ชุดเหมือนกัน ถ้าให้ต่างคนต่างใส่ เด็กๆก็จะเกิดการแข่งขัน บ้านรวยบ้านจน ย้ำว่ากฎระเบียบบางอย่าง เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเอง เด็กเปรต พร้อมยกตัวอย่างว่า ถ้าใส่ชุดนักเรียนไปไหนมาไหน ปลอดภัยแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่เห็นและช่วยคุ้มครอง และพูดถึงการใช้เสรีภาพเกินขอบเขต ถ้าโดนครูตีใช้ความรุนแรง ก็พร้อมที่จะปกป้อง คุณทำมาหากินเองเมื่อไหร่ จะมีใครไปยุ่งกับคุณ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ